สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องไอฟองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะคะ วันนี้ก็จะมา เปิดกล่องของขวัญเนาะที่ PFC ได้เตรียมมา ตอนคริสต์มาสนะคะ ของก็สั่งที่เชียงตุงนะคะ สั่งที่แม่ค้าเชียงตุงแล้วก็ของเข้ามา เพิ่งเข้ามาเดือนนี้นะคะ แม่ค้าบอกว่า ของไม่เข้านะคะ สั่งตั้งแต่ วันที่ 5 เดือนที่แล้วนะคะ ก็เพิ่งเข้ามาวันที่ 7 นะคะ ก็ ของใน ถุงนี้จะมีอะไรนะคะ เราก็รอมาลุ้นกับ PFC นะคะ เราก็ยังไม่ได้เปิดนะคะทุกคน มาดูกันเลยว่าของในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ FC ที่ส่งมาสนับสนุนแล้วก็ส่งมาวันคริสต์มาสนะคะ ก็เพิ่งได้มาเปิดตอนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ ช่วย เป็นกำลังใจให้น้องไอฟองฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไม่ให้เราช้าเรามาเปิด ของกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ ชิ้นแรก นี่ชิ้นแรก คืออะไรเอ่ยนะคะ นี่ คือเสื้อนะคะทุกคน เสื้อกันหนาว แบบนี้ นี่คือสั่งไซส์ M มานะคะ ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องชอบใส่เสื้อแบบใหญ่ๆนะคะ นี่เขามีกระเป๋าด้วยทุกคน นี่น้องเขามีกระเป๋าด้วยทุกคน น่ารักมาก นี่ กระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ ก็ใส่แบบนี้แล้วก็มีกระเป๋า นี่คือสายกระเป๋านะคะทุกคน <laughs> น่ารักมากทุกคน มันมีสายแบบนี้ด้วยนะคะ สายเขายาวมาก ใส่ของได้จริงนะคะทุกคน คือสายเขาน่ารักมาก เราก็ไม่เคยสั่งของออนไลน์ที่สั่งแม่ค้าออนไลน์แบบเชียงตุงสักครั้งหนึ่งนะคะ นี่ทุกคน ครั้งนี้คือครั้งแรกนะคะ เพิ่งมาสั่งนะคะ นี่ แล้วก็กระเป๋าก็จะสะพายแบบนี้ เข้ากันเลยทุกคน คือมันเป็นสีเดียวกันเลย เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นต่อมาคือ น่าจะเป็นกระเป๋านะคะทุกคน นี่ทุกคน นี่คือกระเป๋านะคะ กระเป๋าเขาน่ารักมากเลย สะพายไปเที่ยวนะคะ แบบนี้ เห็นเขาสะพายกันเยอะมากกระเป๋าแบบนี้ นี่นะคะ นี่สวยงามเลยนะคะ นี่สะพายไปเที่ยว สะพายไปเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็สวย สวยทุกอันเลยนะคะ นี่ สีนี้คือสีดำ เขามีสีน้ำตาล มีสีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ก็นี่ เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปนะคะ สะพายไปเที่ยวอะไรก็จะสะพายได้ ใส่โทรศัพท์มือถืออะไรได้หมดเลยนะคะ มาดูอีกชิ้นกันเลยว่าคืออะไรนะคะ นี่เป็นกล่องแบบนี้นะคะ ว้าว นี่คือรองเท้านะคะทุกคน คือรองเท้าค่ะทุกคน รองเท้าสีฟ้านะคะ แบบนี้ คือแบบนี้นะคะ ก็ไปใส่แบบชุดไทยขืน แล้วก็ใส่รองเท้าแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้องคือเตี้ย ใส่รองเท้าแบบนี้คือจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ของที่ได้มาก็จะเป็นรองเท้า กระเป๋า แล้วก็เสื้อนะคะ ก็ของก็ได้ตามที่สั่งเลยนะคะ ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ PFC ส่งมาสนับสนุนน้องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็ฝาก ถ้าทุกคนอยากให้น้องทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็จะทำตามได้นะคะ ถ้าจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะได้ไม่พลาด ก็ขอบคุณค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย